กล่องละสามสิบ
เออเอากล่องหนึ่งเลยป่ะ
อันหนึ่งกล่องครับ
เดี๋ยวอันไหนหวานนะคะ อ๋อ อันไหนเปรี้ยวน้อยกว่ากันคะ พอๆกันเหรอ พี่พี
ระหว่างสองสีได้ไหมห้าสิบบาทลดราคา
่
มันเตี้ย
เดี๋ยวบุกินได้
กินอ่ะกินได้ปะอ่ะกินได้เอาได้ได้ได้ช่วยยายซื้อ
อันสองสี
ไหนขอดูเงินหน่อย ขอดูเงินหน่อย
เราจะเอาเงินลงไปข้างล่างยังไงล่ะ
เออ เดี๋ยวถามคุณยายว่าคุณยายเขาจะมีวิธีอะค่ะ
ให้ผู้กระโดดลงไปในเรือ
ถามคุณยายว่าจะ
คุณทำมันยังไงอ่ะ
ฮะ
ให้คุณทำยังไง
หมาหมาไม่รู้สิ เดี๋ยวลองดูคุณยายคุณยายเขาอาจจะมีวิธีค่ะ
ใช้ไม้พายเรือ
ดูสิ เห็นไหม ดูวิวสิภู อันนี้อยู่ที่ไหนนะคะ น้องภูอ่ะ
ตลาดน้ำดอนหวาย
อ่ะ ดูภูดูคุณยายอ่ะรับของช่วยรับของคุณยายนะเตงช่วยรับได้ไหมคะ
เอานี่กุญแจโพนี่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 อ๋อแค่นี้อ่ะโพแบ็คตั้งมา
ขอบคุณค่ะ